จริงครับผม การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยคนที่ไม่ได้รับการฝึกฝนมานะครับอาจทำให้เกิดอันตรายบาดเจ็บกับผู้ป่วยเพิ่มเติมได้ครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยอุบัติเหตุเช่นรถชนตกตึกสูงครับกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะได้รับบาดเจ็บบริเวณกระดูกต้นคอหากเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยผิดวิธีอาจทำให้เกิดกระดูกต้นคอกดบริเวณไขสันหลังนำไปสู่การทุพพลภาพพิการถาวรได้ครับ นอกจากนี้ถึงแม้จะไม่ใช่ผู้ป่วยอุบัติเหตุแต่ว่าการที่ผู้ป่วยไม่สามารถเดินได้ด้วยตนเองแล้วเราพยายามเข้าไปเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุเพิ่มเติมได้เช่นหากผู้ป่วยไม่สามารถเดินไหวแล้วเราเข้าไปลากจูงคนไข้อาจจะเกิดบาดแผลเพิ่มเติมได้ครับคำแนะนำสำหรับการดูแลผู้ป่วยที่ไม่สามารถเดินได้ด้วยตัวเองนะครับ 1. โทรเรียก 1669 เรียกรถพยาบาลครับจะมีเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์เข้าไปขนย้ายผู้ป่วยอย่างถูกวิธีแล้วก็ดำเนินการนำส่งโรงพยาบาลต่อไปให้ครับ 2 ครับ 1669 ที่โทรไปเมื่อกี้อย่าเพิ่งวางสายครับผมให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์ที่ปลายสายก่อนครับจะมีขั้นตอนการดูแลเพิ่มเติมให้เช่นหากผู้ป่วยจำเป็นต้องกดหน้าอกหรือว่าประคองทางเดินหายใจจะได้สามารถให้การช่วยเหลือได้ทันท่วงทีครับ และ 3 หากไม่มีคำแนะนำในการดูแลรักษาผู้ป่วยเพิ่มเติมแนะนำให้ท่านเคลียร์เส้นทางสิ่งกีดขวางต่างๆออกจากการดูแลผู้ป่วยเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์สามารถเข้าดูแลผู้ป่วยและนำส่งโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วที่สุดครับ